เฮ้ย นายรู้อะไรไหมสาวๆชอบนักบินอวกาศนะโอ้โหโคตรเท่เลยวัดเดอะเดี๋ยววันนี้แหละผมจะพาทุกคนลอยล่องลอยในอวกาศทีวีแต่อะไรดี แต่ว่ารอบนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวล่องลอยในอวกาศกันนะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าชุดนี้โคตรเท่เลยคนดู skin โคตรเฟี้ยวเรามาตีมชุดอวกาศอีกแล้วนะครับผมแต่ว่าอวกาศรอบนี้เราเป็นตัวละครแถบจังนั่นเองเนาะไม่ได้เป็นอาร์บิลเดอร์แบนแล้วแต่ว่าใครยังไม่ได้ดูคลิปของบิลเดอร์แบนก็ไปดูได้นะคนดูบอกเลยคลิปนั้นอย่างโบอะอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปเลยแล้วตอนนี้ผมขออนุญาตปัดไฟก่อนละกันตอนนี้ได้เวลาปัดไฟมาราธอนแล้วโอ้โหตอนนี้ผมกำลังตามหาการเป็นนักบินอวกาศดาวเด่นประจำปีนะครับผมเพราะว่าสาวๆนั้นชอบนักบินอวกาศแต่ว่าเราจะทำให้สาวๆชอบไม่ได้คนดูเราต้องอัปเกรด skill การพูดด้วยการเป็นสวัสดีฮาฟูนั่นเองนะครับผมเราต้องเพิ่มความ taste ดีเข้าไปถึงเราจะทำการพูดได้เชี่ยวชาญมากขึ้นนะผมบอกเลยแค่นี้รับรองใครๆก็ชอบแน่นอนจริงๆนะฮาฟูโอเคตอนนี้ปั่นไฟก่อนละกันแล้วก็ทำไมทุกคน warp กันอย่างนี้วะเนี่ยอะไรวะเนี่ยฮาฟูโอ้ตอนนี้จะฮาฟูเป็นแฮนฟูเป็นบาฟูหรือว่าเป็นบาบูนแล้ววะเนี่ยไอ้ปั่นไฟเสร็จแล้วเพื่อนช่วยกันหน่อยเร็วฉันจะปั่นไฟเสร็จแล้วรีบเร็วเข้าปั่นไฟเสร็จไปอีกเครื่องแล้วตอนนี้ก็วิ่งตุ๊กๆเลยละกันนะแล้วก็โอ้ยใครเกิดอะไรขึ้นนะนั่นมันกาชาเบียวดีว่าเบียวสปูนนายกำลังทำอะไรนะหูกำลังเล่นวิ่งตบแปะชาใส่เพื่อนเลยตบแปะชาอย่างนี้มันไม่ดีนะและล่าสุดเขาก็เกิดอะไรขึ้น what hello hello มันเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนไหนพิสูจน์เล่าให้ฉันฟังหน่อยสิโอ้ยแล้วตีตูทำไมเว้ยอยู่ดีๆก็ตีผมเฉยเลยอ่ะรู้สึกเจ็บเลยเนี่ยฉันก็แค่อยากจะคุยกับนายด้วยนายทำอย่างนี้ทำไมอ่ะแล้วก็โอ้โหเสียงปล่อยน้ำนี่อยู่ข้างหูเลยคนดูข้างหูอย่างกับข้างกายแดะเตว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 เจวเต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 วโอ้โหเพลงลอยมาเลยเอ้ยทำไมเครื่องนี้มันปั่นยากปั่นเย็นจังเลยผมอยากทำอย่างอื่นแล้วโอเคปั่นไฟเสร็จสักทีแล้วก็ไม่นะเนียนแค่ตายแล้วโอ้โหเนียนแค่ตายต่อหน้าต่อตาเลยนี่ผมแจกความสดใสอ่ะเอาไปเลยกล่องระเบิดกัมปนาแล้วก็โอ้เขาจะฆ่าผมแล้วผมทำอะไรผิดวะเนี่ยผมไปทำอะไรผิดทำไมจู่ๆเขาก็จะฆ่าผมแล้วก็เพื่อนพิมพ์ว่าเอาอะไรอ่ะแล้วก็วัดทำไมเซิร์ฟนี้มีแต่คนแปลกๆวะเนี่ยฮะนายพิมพ์ว่าเอาแล้วก็คงอีโมจิพูดแล้วก็โอ้ยโดนระเบิดเฮ้อจอดำปิดปีเลยอ่ะช่วยด้วยผมมองไม่เห็นนะใครมันเอาน้ำมันราดจอผมไปเนี่ยผมมองอะไรไม่เห็นเลยโอ้เอาน้ำมันมาราดใส่จอผมอย่างนี้มันไม่ดีนะทุกคนแต่ว่าถ้านึกถึงร้านดีๆก็ต้องนึกถึงร้าน Salad Bux ร้านเติม Robux ราคาถูกเริ่มต้นเพียงแค่35 บาทเท่านั้นใช้เวลาน้อยที่สุดแค่5 นาที Robux ก็เข้าแล้วระหว่างเติมก็เล่นได้อยากซื้อของใน Grow a Garden ก็มีหมดแถมยังมีบริการกด game pass map ต่างๆอีกเพียบเลยนะถ้าบอกว่ามาจากช่อง MaX TNP รับโค้ดไปเลยหัววางสุดแสนที่จะมุ้งมิ้งนึกถึงร้านดีๆต้อง Salad Bux ขอขอบคุณร้าน Salad Bux ด้วยนะครับผมที่เป็นสปอนเซอร์เราในคลิปวิดีโอนี้นั่นเองนะครับผมก็จะสนใจร้านเติม Robux ราคาถูกก็ไปใช้บริการกันได้นะครับแล้วก็ใครที่บอกมาจากช่อง MaX TNP ก็รับไปเลยนะหัวออก้าสุดแสนที่จะมุ้งมิ้งนั่นเองวู้ฮู้ คนที่สนใจก็ไปใช้บริการได้อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับผมแล้วตอนนี้เอาละกาชาปูนไล่ฆ่าเพื่อนอีกแล้วอ่ะกาชาปูนนายเลิกเบียวสักวันหนึ่งไม่ได้เหรอนายจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลยใช่ไหมคือแกจะเก็บพลังแห่งแก้วมังกรทั้ง7ให้ได้ในสักวันเลยใช่ไหมฮะเลิกเบียวได้แล้วเพื่อนแล้วก็เอาซวยแล้วนี่ผมว่าเขาเยอะเขามาล่าผมแล้วโอ้โอช่วยฉันด้วยฉันกำลังจะโดนมันล่าแล้วแล้วก็โอ้ no นี่โดนระเบิดไปแล้วว่าผมโดน slow เด็ดแย่แล้วโอ้โอ้แย่แล้วผมกำลังจะตายช่วยด้วยโอ้ผมจะตายจริงผมจะตายจริงอ้าไม่ได้ตายเลยเอาหัว What the Scooby Doo Call me for to you และเพลงมันเกี่ยวอะไรไม่รู้ฉันอยากจะเป็นนักบินอวกาศจังเลยอ่ะแต่ว่าลืมไปตัวเองก็เป็นนักบินอวกาศอยู่แล้วนี่หว่าแล้วผมพูดอะไรวะเนี่ยโอเคไม่เป็นไรตอนนี้เราขออนุญาตเดินตุกตุ้ยเลยละกันนะดูตุ้ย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 โอเคตอนนี้นั่ง spam emote ตุ้ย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 เสร็จแล้วนะครับทุกคนมาเราปั่นไฟสไตล์คนตุ้ยตุ้ยตุ้ยเลยละกันนะแต่เราไม่ตุ้ยนุยนะคนดูเพราะผมนั้นกินไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ผมก็เลยผอมให้แรงน้อยเป็นโครงกระดูกอย่างกระแซแต่ตอนเนี้ยแต่เราอาจจะอ้วนหรืออาจจะอวบหรือว่าอาจจะยังนะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันตอนนี้ขอปั่นไฟให้มันจบๆก่อนละกันเอ้าหวัดดีเชลสกี้นายมาทำอะไรอ่ะเพื่อนยากแล้วก็มีเนียนแคทวีโรนิค่าด้วยเสียใจด้วยเพื่อนฉันปั่นไฟหมดแล้วฮ่อปั่นไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอ้ยทำไมได้ยินเพลงอะไรอะไรกึดกึดอะไรกึดกึดนะผมได้ยินแวบๆอยู่มันบอกว่ากึดกึดกึดโอเคตอนนี้ผมขออนุญาตปั่นไฟก่อนละกันเนาะปั่นไฟหมดอ่ะเอ้ยเพื่อนเร็วเรารีบปั่นไฟเร็วเราเป็นแรงงานเร็วหัวหน้าครูอุตส่าห์จ้างเราชั่วโมงละ20 บาทเร็วต้องปั่นไฟให้ดีละตอนนี้ประสิทธิภาพต้องมาก่อนเจอเครื่องปั่นไฟอีกแล้วปั่นให้มันจบๆไปดีเพื่อนมันจะได้จบสักทีเราจะได้ว่างงานและว่างงานผมจะได้นอนแอ้งแมงอู้งานได้ไปตลอดช่วงนี้วันและเราก็จะได้ไม่ต้องทำงานนักบินอวกาศด้วยเพราะผมขี้เกียจทำงานขี้เกียจบินไปนอกโลกนี่เครื่องปลอมนี่หว่าเคเดินหนีแล้วอะไรเวะเจอเครื่องปลอมเจอแล้วก็โอ้ยนั่นมันอะไรวะน่ะนั่นมันคนหน้าเหลี่ยมนี่นาโอ้ไม่ก็เขาโดน stun แล้วผมว่าผมไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวเราทำไมเขาเดินมาทางผมเลยเขาคงไม่ไล่ผมใช่ไหมหรือว่ายังไงเอ่ยว่าแต่อ้าวซวยเพื่อนเพื่อนนั่นตัวจริงนะเฮ้ยทำไมได้ปล่อยให้มันตีงั้นน่ะอ้าวผมโยนละกับดักให้จะได้ช่วยเขาได้แล้วก็โดนระเบิดไปก่อนละกันเนาะตอนนี้ระเบิดแล้วก็โอ้ยโดนเลยอย่านะเพื่อนฉันก็แค่เป็นนักบินอวกาศฉันไม่ได้ต้องการจะสู้กับนายฉันก็แค่ต้องการที่จะมีสาวๆชอบนักบินอวกาศเองอะโอ้โหแล้วตอนนี้เอาไงดีวะเนี่ยเหลือเวลาแค่1 นาที 50 วิแต่ว่าผมปั่นเครื่องนี้ต่อละกันนะสานต่อเพื่อนหน่อยเห็นเพื่อนตาปั่นมาเป็นชาติแล้วปั่นไม่เสร็จสักทีหรือว่าเครื่องนี้จริงๆแล้วเป็นเครื่องปลอมนะเครื่องปลอมหรือเปล่าไม่แน่ใจโอเคเหมือนจะเป็นเครื่องจริงแฮะงั้นปั่นต่อก็ได้โอ้ยเอาโอ้ยโอ้ยมาไงวะเนี่ยเมื่อกี้ยังไม่เห็นเลยอะซวยแล้วเพื่อนช่วยฉันด้วยฉันกำลังจะโดนมันไล่ฆ่าแล้วรีบหนีก่อนไม่นะฉันยังไม่อยากตายฉันจะทำ quest ของฉันไม่เสร็จเลย quest ของฉันนั่นก็คือกลับบ้านไปหาลูกเมียแต่ลืมไปว่าตัวเองยังไม่มีนี่หว่า <laughs> อะไรวะเนี่ยโอเคงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตสร้างบ้านสร้าง landmark ก่อนละกันนะจริงๆแล้ว Forsaken ก็เหมือนบ้านหลังที่สองของผมนี่แหละคนดูตรงไหนมันก็เป็นบ้านผมได้ผมก็นั่งสร้างบ้านต่อเลยแล้วกันเนาะโอ้ยนักบินอวกาศจะตายแล้วมีใครเป็นสายคิวในตี้เราไปไม่มีเลยเหรอพวกนายหัดทำงานเป็นหมอบ้างได้ไหมพวกนายหัดไปสมัครรับใบแพทย์หมอมาบ้างฉันจะได้พึ่งคนช่วยรักษาฉันได้แต่ไม่มีใครรักษาให้ฉันได้เลยอะแล้วฉันจะทำไงวะเนี่ยไม่พึ่งพวกนายก็ได้ฉันพึ่งตนเองก็ได้อะดีจะได้กล่องพยาบาลแล้วโอเคขออนุญาตรักษาตัวเองก่อนละกันนะผมจะตายแล้วเหลือเวลาแค่30 วิแต่ผมว่าพวกเราน่าจะยังรอดอยู่โอเค รักษาเสร็จเรียบร้อยโอ้โหเลือดกลับมาเต็มร้อยอะเรากลับมาแข็งแกร่งแล้วอะแล้วก็อีก 28 วิเกมก็จะจบแล้วนะครับผมและตอนนี้โนริเหมือนโดนกับดักของผมแล้วก็อาเยี่ยมมีคนตายไปอีกแล้วไม่นะเพื่อนตายอย่างนี้ผมต้องวางกับดักเลยอะโอเคได้เวลาสร้างบ้านเลยว่ะนี่ก็คือบ้านที่2ของผมแล้วตอนนี้เหมือนมีใครจะพุ่งมาหรือเปล่าผมว่าใช่แล้วก็อ้าวเว้ยอ้าวเฮ้ยโอ้ยโดนหลอกเมื่อกี้เป็นตัวปลอมนี่หว่าตัวจริงอยู่นี่คนดูแย่แล้วแล้วเขากำลังเดินมาหาผมแล้วไงโอ้โอ้โอ้ยโดนระเบิดด้วยอย่านะฉันจะตายแล้วอ่ะโอ้ผมว่าผมรีบหนีก่อนดีกว่าไปแล้วจ้าตอนนี้สถานการณ์เป็นไงไม่รู้แต่ผมขออนุญาตเพนยาวๆเลยละกันแล้วเขายังตามผมมาอยู่คนดูเป็นอะไรอ่ะนายมายุ่งกับฉันทำไมอ่ะฉันก็แค่เป็นนักบินอวกาศตัวหนึ่งเองอ่ะเบอร์ซี่ฉันเถอะเพื่อนเอ้ยฉันทำอะไรผิดอ่ะฉันไม่เข้าใจอ่ะฉันก็แค่จะเป็นนักบินอวกาศแล้วก็ซวยเขาว้ามาดักหน้าผมด้วยแล้วผม stamina ไม่เหลือแล้วคนดูแย่แล้ว15 วิดีโอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้โอ้จะตายแล้วแย่แล้วแย่แล้วไม่ไม่ไม่โอ้โดนฆ่าจนตาย ลาไม่ดีอีกแล้วตูโอ้ยฝากไว้ก่อนเถอะไอชาโตชิคุงฉันจะไปจับพิกาชูของแกให้ได้ว่าเป็นราชาโจรสลัดของฉันโอ้ทุกคนผมมีสิ่งหนึ่งลืมบอกพวกคุณเลยว่าการที่เราจะเป็นนักบินอวกาศที่ดีที่สาวๆชอบนักบินอวกาศได้นะจะต้องทำอะไรซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วนั่นก็คือการวิ่งเลยตามไอ้ฆาตกรยังไงล่ะวิ่งตามแม่เลยมาสิไอ้ฆาตกรโนลี่ฉันจะเป็นคนปราบแกเองเพราะว่าสาวๆนั้นชอบนักบินอวกาศที่กล้าหาญในการต่อสู้กับ killer ฉันจะเป็นคนปราบแกเองมานี่ไอ้โนลี่แกจะหนีไปไหนฉันคือคู่ต่อสู้ของแกนะเว้ยโอ้ยแกไม่สนใจฉันเลยโนลี่โนลี่สนใจฉันหน่อยโนลี่ฉันคือนักบินอวกาศที่กล้าหาญที่สุดเลยนะโนลี่โนลี่สนใจฉันหน่อยสนใจตู้หน่อยเพื่อนเพื่อนโอเคเขาสนใจแล้วโอเคหนีแป๊บหนึ่งแย่แล้วหนีก่อนไอ้โนลี่เนี่ยจริงก็มาสิฉันไม่กลัวแกหรอกนะเพราะฉันคือนักบินอวกาศที่สาวๆนั้นชื่นชอบเพราะอะไรเพราะสาวๆชอบนักบินอวกาศแต่ว่าตอนนี้ฉันจะเป็นคนปราบแกเองตายซะเถอะโนลี่แกต้องตายดิจากการเข้าเราต้องไล่จากการเข้าไอ้กล่องข้าวเหนียวนี่ต้องเอากล่องข้าวเหนียวเลยฟาดเอ้ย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 ทำไมมันไม่ตายวะเอ้ยเอ้ยเอ้ยตายได้แล้วไปถึงเพื่อนอะตายแล้วเนี่ยตอนเนี้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ยเกมนี้ผู้สัตว์จะเล่นชิวๆแต่ว่าโอ้โหเมื่อกี้ผมเจอโนลี่แลมโบกินี่แซงทางโค้งคนดูอะไรวะเนี่ยโนลี่สนใจตูก่อนเพื่อนโนลี่โนลี่เห็นฉันอยู่ในสายตาไหมเนี่ยโนลี่ hello my friend โอเคเขาเห็นแล้วโอ้ยโดนจนได้คิดว่าโนลี่จะไม่เห็นผมอยู่ในสายตาแล้วนะเนี่ยที่ตอนที่ฉันอยากให้นายล่านายนี่ไม่ยอมล่าเลยนะที่ตอนเราไม่อยากให้นายล่านี่ขยันล่ากันจ้างนี่แหละผู้เล่น Forsaken ก็เป็นเงี้ยเป็นอะไรกันก็ไม่รู้อ้าวสู้ตายโว้ยไม่กลัวหรอกอ้าช่วยด้วยอ้าวไป และแล้วก็จบตำนานสาวๆชอบนักบินอวกาศเหตุผลเพราะว่าความกล้าหาญเป็นเรื่องที่ดีแต่ถ้าคุณนั้นกล้าหาญในเวลาที่ไม่ถูกต้องแล้วก็คุณนั้นก็จะเป็นฝ่ายที่ พ่ายแพ้เอง